ครับอันนี้ก็อยากจะให้ให้ดูว่า ตอนตอนนี้พนักงานผมเนี่ยเมื่อกี้ผมบอกว่าสามสิบตอนนี้เกินถ้าในเครือเนี่ยก็เกือบสี่ร้อยแล้วนะครับก็เยอะพอสมควรนะฮะ ตอนโจทย์ที่เรารับเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยงานมันเยอะนะครับผมก็บอกว่าผมเองเนี่ยเหมือนเป็นหัวนะครับผมต้องการบิ้วล่างพวกนี้ก็คือว่าผมต้อง ถ้าหัวสั่งแล้วนิ้วมันไม่เดินเท้าไม่เดินเนี่ยไม่ต้องแบบทำอะไรไม่ได้ทุกวันนี้เรามีโปรเจกต์เกินยี่สิบโปรเจกต์นะครับภายในระยะเวลาสิบแปดถึงยี่สิบสี่เดือนนะครับ Speed pace of expansion ของเรามัน massive ขนาดนี้เรา rely on ไอ ที infrastructure ทุกคน บางทีเดินเข้าในห้องประชุมของผมเนี่ยอาจจะแปลกใจว่านั่งเล่นเกมกันเหรอทุกคนมีแล็ปท็อปกันหมด นะฮะทุกคนใช้ BlackBerry หรือหรือว่าเอ่อ push mail กันหมดนะฮะ instantaneous นะครับถ้านิ้วเจ็บ หัวก็ต้องรู้ ก็ควรจะย้ายหยับถ้าถ้าแตะไฟอยู่ก็ต้องขยับ basic game แค่นั้น ถ้าคุณจะ ทำบริหารกองทัพได้นะฮะแล้ว expand เร็วขนาดนี้คุณต้องรู้ว่า nervous system คือ ไอ ที infrastructure นะฮะ ไอ ที infrastructure เนี่ยสำคัญที่สุดในการ expand และ accountability ของ ไอ ที I ตัว เค พี ไอ ตัววัดทุกอย่าง translate ทุกอย่างเป็นเม็ดเงินให้ได้ ทุก business process ควรจะในทฤษฎีแล้วควรจะ process เป็นเม็ดเม็ดเงินให้ได้ตลอดเวลา impact ของ financial ของเราคือเท่าไหร่นะครับตามทฤษฎีนะฮะนั่นก็คือว่า from day one รู้อยู่แล้วต้องทำลงทุนไปประมาณสี่สิบกว่าล้านตั้งแต่ strategic consult เข้ามาว่าวางโครงสร้างนะฮะเป็น เค พี ไอ set เอ่อให้เอ่อ set ให้ระบบระเบียบให้เราให้หมดนะฮะนับผมเรียกว่าเป็นกรรมการนับแต้มนะฮะ นะครับผู้เตะก็คือพนักงานเรานะฮะผมเป็นเหมือนโค้ช พวกเธอเตะตามนี้ผมให้คะแนนทุกคนระบบคอมพิวเตอร์คือเป็นตัววัดคะแนน นะครับ Let's keep it simple ก็ทำพยายามทำงานให้ง่ายขนาดนั้นครับ อันอื่นๆนี้ก็เป็นพวก strategic alliance ของเรานะฮะมี Power Line มี ไอ ที ดี เอ่อ Linklater เป็นบริษัทกฎหมายเป็นพวกแบงค์นะครับตอนนี้ก็มีพวกมีแบงค์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกสกิปกับ เค เค ด้วยนะครับก็เกือบเกือบทุกแบงค์ พอร์ตใหญ่มากผมว่า เอ่อเป็นจริงๆว่าผมว่าเป็นจุดอ่อนของเรานะฮะที่ต้องคุยกับคนเยอะขนาดนี้ ถ้าถ้าดีกว่านั้นนะคุยกับสักสองคนแต่ประเทศเงินที่เมืองนอก inject เข้ามาเนี่ยมันใหญ่เกินที่แบงก์จะรับความเสี่ยงได้นะฮะก็เลยต้องกระจาย almost every bank อันนี้ จริงๆเสร็จแล้วนะฮะแต่อันนี้มันจะมีเรื่อง branding อะไรนิดหน่อยแต่ผมว่าวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ครับผมว่าอยากจะ คิว แอนด์ เอ กันเองกันมากกว่าครับ เชิญเลยครับ
เชิญครับท่านใดสนใจยกมือขึ้นมาได้เลยนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆแล้วนะครับ
อาสมพรเป็นอาจารย์ผมคนหนึ่งด้วยนะครับ
วันนี้ภาคภูมิใจไหมฮะ เชิญครับเราก็มีน่าจะเป็นนักศึกษา
ที่ได้ฟังมาส่วนใหญ่ investment ที่ได้มานะคะจะมาจาก foreign currency อะค่ะ มีวิธีการ manage แบบ exchange risk ยังไงล่ะคะ
ผมว่าอันนี้เป็นดีเบตที่ใน top level ของนักลงทุนทั่วโลกถามตัวเองตลอดเวลานะฮะ เราต้องกลับผมก่อนก่อนที่จะตอบคำถามนั้นเราเราถอยหลังกลับมาก่อน ว่าเอ๊ะทำไมเงินทั้งโลกนี้มันมัน move around so much นะฮะเงินไปหาโอกาสนะฮะเงินไปหาโอกาสและโอกาสที่ดีที่สุด ถ้าเราเราเรามามองดูนะฮะ ว่าว่า key ของเขาคืออะไรเขาลงทุนประเทศเขาได้ return ที่ต่ำกว่านะฮะแล้วเขาก็มองว่าฉันต้องกระจายความเสี่ยง คำและตัว pension fund กับพวก เหมือนมหาเศรษฐีพวก oil fund พวกนี้นะฮะหน้าที่ของเขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้มามองว่าสมมุติว่าโครงการนี้ ไอ อาร์ อาร์ เอ่อ เอ่อสิบโครงการนี้ ไอ อาร์ แปด หรือโครงการนี้ ไอ อาร์ สิบสอง ถามว่า แปด กับ สิบสอง ถ้าอยู่มี ห้า billion ยู เอส สำคัญไหม มันเป็น it's a law of large number ตัวเลขมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันจะหา return สมมุติว่าจะหา แปดเปอร์เซ็นต์ กับ ห้า billion ยู เอส เนี่ย มันยากมากๆนะฮะ พวกนี้เขาจะมองอะไร พวกนี้เขาจะมองว่า จริงๆว่าเงินฉันก็ออกมาจากดินทุกวัน นะฮะ ยังไงมันก็มา คีย์ของมันคือว่าอย่าให้มันหายไปไหน มากกว่าที่จะเอา ไอ อาร์ จาก แปด ไปถึง ไอ อาร์ สิบสอง นะครับ Name of the game for them is diversification นะฮะ diversification เกิดขึ้นเขาต้องจอดเงิน ในพอร์ตใน fund ของเอเชียเขาเมืองไทยเราได้ allocation แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงนะฮะ ญี่ปุ่นเอาไปแล้วเซ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตึกหนึ่งในเกนซ่า ตึกประมาณ สิบ ชั้นนะฮะ ดูเหมือนบ้านเราก็อาจจะเป็นหน้ากว้าง ยี่สิบห้า เมตร ตึก สิบ ชั้นโอ้เท่าไหร่ ซื้อสัก แปดสิบ ล้าน ร้อยล้าน ของเขาร้อยล้านเหมือนกันแต่ร้อยล้าน ยู เอส นะฮะ จะเห็นว่าคีย์ของมันคือว่าเขาไปจอดเงินที่ไหน เขาเลือกไปจอดเงินที่ ญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินมันใหญ่ นะฮะ ซื้อตึกหนึ่งที่ชินจูกุที่เกนซ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้ติด station at the same thing at the same time ก็เหมือน ไอ ดี โอ สังคมญี่ปุ่นไม่คือเหมือนมันมัน ultimate ไอ ดี โอ lifestyle แล้วอะฮะ ก็คือจะเห็นว่า value ของ diversification เขาไปเจาะที่ไหนบ้างนะครับ แต่เวลาเราเป็น fund manager ที่เราไปขายขาย strategy ให้ investor เองเนี่ย เราก็ต้องมองดูว่าเราขายอะไร เราขาย diversification story story นี้ถ้าเราบอกทั้งเอเชีย มันก็ต้องมี emerging market นะครับ หรือ emerging market ก็เหมือนเมืองไทย เมืองไทยเองจริงๆก็เป็น high risk นะฮะสำหรับเขาไม่ใช่ blue chip นะครับ ใน core เขาจะเรียกว่า core asset เหมือนไส้พุงไข่ไข่แดงของเขาเนี่ยนะครับ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไปอยู่อยู่ในในวงของญี่ปุ่น หรือว่าฮ่องกงสิงคโปร์พวกนี้มากกว่านะฮะของเราเป็นของเราได้เป็น risk risk สูงกว่า แต่ return สูงกว่า เช่นเดียวกัน เขาก็จะ balance port เขานะครับเมืองไทยเราได้เรามา ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อแล้วเสร็จร้อยร้อย ยู เอส ที่ญี่ปุ่นเขาอาจจะซื้อสองสามตึกเขาก็ใช้หมด equity หมดแล้ว แต่บ้านเราร้อยหนึ่งเนี่ยผมทำแทบตายเพื่อจะแข่งกับคนที่ญี่ปุ่นลงทุนนะฮะมันจะไม่เหมือนกัน key ของมันคือว่า diversification และ take opportunity ของ growth นะครับคำถามเมื่อกี้ถามบอกว่า เอ๊ะเอ่อ hedging สำคัญไหมนะครับ เขาบอกว่า we are property people นะฮะมันมัน fundamental ของ property ก็คือว่า you take ความเสี่ยงใน local market นะฮะแล้วเขาต้องการ diversify เขาไม่ได้แคร์ว่าเเราจะรู้ไหมว่าเงินบาทเท่าไหร่ เงินปอนด์เท่าไหร่ เงินนู่นเท่าไหร่ นั่นเป็นหน้าที่ของ financial people ซึ่งถามว่าเขา bet เขา bet ถูกหรือเปล่าไอ้พวกนี้ก็ bet ผิดแทบทุกวันอยู่แล้วนะฮะพวกนี้ก็บอกว่า that's not our game. Our game is buy the best property that we like, the investment uh, that we like นะฮะสำคัญแล้วก็ take take risk ของของ uh, emerging markets หรือ growth ของเอเชียมากกว่า
มาที่คำถามอื่นบ้างนะครับ เงินทุนที่มาจากต่างประเทศมีวิธียังไงในการเสนอให้นักลงทุนต่างชาติมาลงทุนกับเรา ได้ connection มาอย่างไง
นี่ก็อันนี้ก็เป็น connection หลาย ๆ อย่างเนี่ยผมว่ามันสะสมขึ้นมานะฮะที่เริ่มต้นที่มานี่คือเพื่อนสนิทที่เรียนกันกับที่ที่เบิร์กลีย์ด้วยกันนะฮะเขาเองเขาเป็นเขาเขาเริ่มบริหารช่วย Prudential บริหารเงินนะครับเริ่มที่โตเกียวนะฮะจน Prudential หรือกองนี้เรียกว่า Fund Manager คนนี้ภายใต้ Prudential Brand เนี่ยนะฮะเขามีมีไอเดียที่ต้องขยายธุรกิจทั่วทั่วเอเชีย เพื่อนผมเองเนี่ยเขาเขาจะเป็นเขาเป็นคนสิงคโปร์แต่เขารู้จักคนเยอะมากในเอเชียเขาก็จะแนะนำในเกาหลี แนะนำให้รู้จักลอตเต้ ฮ่องกงแนะนำให้รู้จักตึก ไอ เอฟ ซี ตึกสูงที่สุดในฮ่องกงนะฮะที่ไฟมี speaker เคยมี speaker Financial Times นะฮะที่ที่สิงคโปร์ตระกูล ซี ดี แอล นะฮะ largest developer private developer ในในในสิงคโปร์นะฮะเขาก็เลยจะเลือก partner อย่างนี้ แล้วพอดีผมไป ถามว่าผมใหญ่กว่าผมไม่ได้ผมเล็กนิดเดียวนะฮะแต่ว่าพอดีเรารู้จักกันแล้วเขาต้องการหา partner ที่ไว้วางใจได้นะฮะ ก็ผมว่าในอีเวนต์อย่างนี้เป็น opportunity ที่จะแลกนามบัตรกันรู้จักกันนะฮะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า opportunity อันไหนที่มันจะ spark ออกมาในวันนี้ได้
ครับ